น้องถ่าย น้องเสร็จยังลูก เสร็จยังน้องเสร็จยังเป้า
คะ
น้องเสร็จ
ถ่ายทางถ่ายภาพหมู่
เดี๋ยวเพราะว่าผู้ใหญ่รอถ่าย
ภาพหนึ่งค่ะ ไม่นิ่งได้ไหม ถ่ายภาพนิ่งเสร็จแล้วไปถ่ายตรงนู้นเลยนะคะเดี๋ยวนะ
หนึ่งสอง
โอเคค่ะ
หนึ่งสอง
ค่ะขอเชิญถ่ายรูปกับ
ไปถ่ายรูปกับ หญิงก่อนก็ได้
เดี๋ยว
ถ่ายรูปผู้หญิงก่อนแล้วมานี่นะ
รู้สึกจะอยู่ข้างล่างตลอด
สบายสบาย คุณประสิทธิ์
เพราะริมแล้วมันจะไม่เห็นค่ะ ถึงเข้าไปข้างในแล้ว อ๋อดีค่ะ ตรงนี้เลือกหนึ่ง ไม่ไหวแล้วเงียบสิ แสงตรงนั้นดี หรือจะเป็นเวทีอ่ะ แต่จะไม่ได้ใช้แสง รูปภาพ ไปเดี๋ยวต้องไป
นะครับ กล้องนี้นะครับ กล้องนี้นะครับ กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับ
จะไม่เป็น
หนึ่ง สองสามหนึ่งสอง ครับ
แต่สำหรับการที่ยังไม่ขอบคุณนะคะสัญญาเอาไว้ว่าจะเต้นให้ดู
เต้นโชว์ตรงนี้
โชว์ตรงนี้เลยเต้นโชว์เลยค่ะ
สวัสดีนะครับ
ไปซื้อรองเท้าที่ไหนกันมา
เออ จริงด้วย
ทางนี้
ก็สำหรับ
มีกระจาย
เริ่มขึ้นแล้วนะ ไม่ใช่แค่แฟนคลับในปีนี้
ขับสบายชิบหาย นั่งซะอย่างนั้น
ผู้หญิงให้ไหม
มันเหลืองเหลืองว่ะพี่จิ โอ๊ย จะ ไม่มีใครรู้
นั่งให้ถ่ายแล้วมันนั่งให้ถ่าย น้องนั่งให้ถ่ายเมื่อกี้มันหันมามองอยู่
อืม มีบางอย่าง พี่จิ
น้อง
ร้องเพลงสากลตามหมด เพลงหนึ่งแล้วก็แยกเดี่ยวกับสอง เขาก็บอกแม่เรา
งานอะไรสักอย่าง ลอดช่องพอดี ลอดช่องพอดีนี่ คือนี่ มิดเลยทีนี้ เปิดดูหน่อยโอเค
สวัสดีค่ะนิวตี้ผมเองค่ะก็พูดถึงเคล็ดลับในการใช้ชีวิตนะคะสุขภาพจิตนิดนึงก็สำหรับบิวนะคะก็เป็นคนคิดดีทำดีแล้วก็ยิ้มยิ้มเยอะๆค่ะก็ พยายามปล่อยวางเกี่ยวกับปัญหาอะไรที่เราไม่สามารถแก้ได้ก็ปล่อยให้กาลเวลาช่วยทำให้คลี่คลายหรือว่า อย่าเก็บ
อยากให้รู้ว่าเรา
คิดอาจจะ ไม่ต้อง เขาเรียกว่า ไม่ต้องเก็บไว้ที่คนหรือว่าแบบคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถคุยกันคิดซะว่ามันเรื่องตลกที่มันเครียดๆก็อาจจะ คิดอะไรได้บ้างแล้วแก้ปัญหากับตัวเองได้ นะคะก็นี่ก็เป็นเคล็ดลับของเรา
หรือว่าร้องเพลงเพื่อนเพลง ได้หรอวะเดี๋ยว มันเคยร้องมาแล้วนี่ เกาหลี
แนะนำตัวเองก่อนนะว่าสวัสดีค่ะชื่อนี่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 อะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าเวลาตัวเองเครียดหรือแบบมีปัญหามีวิธีการแก้ปัญหา
สวัสดีค่ะนุ้งนิก AF6 ค่ะก็สำหรับเวลาเครียดนะคะหรือเวลาที่เราไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะนุ้งนิกก็จะมีวิธีการดูแลสุขภาพของตัวเองหรือว่าทำให้ตัวเองเป็นปกติโดยการที่ หนูเป็นคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์อะค่ะแล้วก็เวลาอยู่กับสัตว์หรือว่า เวลาที่เล่นกับมันเราก็จะรู้สึกสบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเครียดๆก็จะไปที่สวน